สำบายดีพี่น้องได้หยังมาบัดนี้ได้หยังมาได้ของเล่นใหม่มาแล้วบัดนี้
โอ้ขนาดปลาปลามาหอดแล้วเว้ย
เออวันป้าป้าสิบ่มาสิได้เงินใส่ใจมาล้ำหัวแรง
ได้ของเล่นใหม่มาแล้ว
โอ้ยบอจะเอามาเฮ็ดเองนะบ่มี
บ่มีบ่มีต้มใส่ฟอดกินน้ำกัน
เดี๋ยวเขาเอาบักกัน
เอาตัวนี้ก่อน
หมก
นี่ไม่เกี่ยม
พอกันไหมว่าสิเฮ็ดลักษณะใดจักมันเป็นจังไดก็บ่ทันได้ฮู้อยู่นี่มันฮู้เลยเนาะเตรียมไว้
เออ นี่อ่ะได้ของเล่นใหม่แล้ว
บ่รู้คือกัน
เห็นว่ามันเป็นผ้าก็ซื้อมา
อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปก่อนเนี่ย
แต่บ่รู้ว่า แต่บ่รู้ว่ามันเป็นจังไดอิหยังล่ะ
ลองเบิ่งตอนนี้ลงไปสิตีเพิ่งมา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 มันเป็นนั่นแหละเนาะ
อิหยังเพิ่งแบบเพิ่งว่ามันคือกระโปรงสาวมาลำ
อ่า
เนาะเฮ็ดซอยกันเนาะ
ตีมาแปดตาดิแท้เจ้าเสียแวงในบัดนี้ฟังไว้จังซี่บ่
ฟังที่แล้วนะก็ฟังหาเหล็ก
คือเสาคือเตี้ยแท้
หาเหล็กตอกปักแล้วนี่ผูกเลยเท่าบ่ดิว่าท่านก็ไปเหลาไม้มา
ไปเห็นร้านอันนึงเขาให้เบอร์โทรมาแล้วนี่อยู่อั่นอยู่ก้อนเขาก้อนเขาอ่ะ
เอ้ย มีดตัวมีน่ะไม้ไผ่น่ะไม้ไผ่เสา มาตอกเสาผูก
เออตัวนั้นก็ยังไม่อยู่เลย
อือ
นั่นเป็นฟันอันแหนงไม้ไผ่น่ะมาตอกเสา
อยู่หางตาเล็กบ่ได้ต้องไปเฮ็ดเสื่อมใหม่
หาหางป้าเส้นบ่มีหางป้าก็เดียว
ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เฮาอาศัยใหม่ก่อน
เขาเอิ้นเล็ก โอ้ย มาหากระถามซื้อพุ่นเนาะ
เล็ก
พอห้องตอบพี่เลยเด้ไปว่าเป็นเลย
ไปเลยอ้างว่าเจะของโตใหญ่เฮ็ดใครก็ได้บอก
แม่น
ว่าชีวิตเยอะมากจากไหน
นี่สิละ
รถได้เลยมันบ่
ว่าผูกใส่ล้อเลยกันผูกใส่อยู่เปิดประตูบ่ได้เด้นี่
นั่นนี่จะค่อยหา
จะดึงไปหลายมันสิคนดัก
อีเป่าว่าทอดกล้วยยังไม่เหี่ยว
พี่ไม่เฮ้ยเอาถอยขึ้นมา ตัวใส่พื้นที่ทั้งพี่หลายกอเอาขึ้นมา
เบิ่งก่อน
เบื้องหยังมันหอดนี่นึงนี่
ก็นี่แหละนะมันหอน
ฮอดทันเกา
อ้าวมันเป็นอหย่างของมันเป็นจังได
มันก็เป็นหลังคามุงเออโอ้ยงามตัวละงามงามงาม
โอ้จังซี่ติ
มันต่ำ
มันมันเป็นหนาแหลมทั้งหนา
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาวิธีเฮ็ดอยู่
คอยคอย ฮะ
หาวิธีเฮ็ด บัดนี้เขาก็เอาเชือกตัวเชือกผูกนี่ก็ไปตอกถึงตัว
แม่นครับดึงดึงไอ้สมอบกเนาะ
เออ
เขาก็เขาก็บอกว่าไปเหลาไม้ไผ่มันน่ะไม้ไผ่เตรียมไว้นั่นน่ะ
สมอบกใส่พื้น
มาเสียบขึ้น
เอามีดไปฟันมา
มาเสียบขึ้นนี่
บอดึงออกมาอีกเฮ้ย
เห็นบ่
พูนไปละตัวพุ่นออกมา
ไปจับแม่มาหา
ถ้าได้ถามอยู่
ตีมันออก ลาลาตีขารูปพอเสียวค่อยหยัด
โอ้ยถ่ายคลิปอยู่แหม
เอา ว่าแมนควายนั่นเหล็กเขาเอื้อนน่ะนะอย่าไปเข้าใจผิดปานนั่นรถโดยสารสมัยตะกี้ <laughs> สมอดสมัยตะกี้รถรถสองแถวมันบ่เฮ้ยสองแถวบัดที่นี่เพราะงั้นเราเราเอาเผารถไปซ่อมเผารถเราขาดบัดที่นี่เราก็เลยอั่นรถผู้โดยสารก็เลยเตรียมพอดีผู้สาวอยู่นั่งๆอยู่ทั้งหลังแล้วว่าลาลางาขายพอจักบาทได้พอเจ้าค่อยเขาปะนะเฮ้ยพอพี่ปอบเนี่ยจะมันคิดล่ามกปะนะเอาล่ามกจังไหนสิค่อยรถนี่แม่เผารถนี่แม่เขาเจ้าหัวให้แน่
นี่มันสิเฮ็ดหัวอยู่
ของยังดีเลยนี่
มัน
ต้องเอามายัดนี่ดู เออเนี่ยเป็นจังซั่น
ได้ได้ครับได้ได้ได้
นั่นเออว่าบัดนี้เฮาก็ดึงนี่เนาะ
แม่นครับ ดึงลงใส่สมอบก
ใส่เชือกดึงไปตอกสมออยู่ข้างหลังเนาะ อันนี้ก็ค้ำไว้ซื่อ
ได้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 เจ๋วเลย
อ่า
มันต้องมีอะไรเดือยเป็นเดือยเป็นอะไรหรืออย่างนี้ก็อยู่เออนี่นี่นี่ตรงนี้อยู่เลย
เออนี่นี่ ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
นี่ตรงนี้นะพ่อ
เอาใส่นี่ใส่นี่ เออน่ะ
อยู่นี่อยู่เลย
ทั้งนี้เจ้าเนี่ยทั้งนี้มันได้เหรอแม่เนาะ
บ่
เอาใส่นี้
สู่ทางนี้บ่ได้ เดี๋ยวเอาอันนั้นมัดเอามันสิสูงขึ้น
เออ ใส่หูนี่
นี่ไงแจ๋วเลยทีนี้ สมอบกดึงไปนู่น
เอาเชือกมันอยู่ในหันเด้เอาเดี๋ยวๆๆจับจับไปสัก
ฮะเขามีของเขายนมา
แม่น
โอ้
เออเนี่ย
เออหูจักสลัดนี่ไหมนะ
โอ้ยบ่พื้นสมองนี่หลายโพด
เออ
ยามเช้าจนออกตาพุ่น
เขาเบื่อนสมอง
อีหยัง
ผีตา
น่ะ
นั่นล่ะ
อันนี้ก็
ผูกใส่รถบัด
ปลูกแต่รถนี่ก็เอ้าแบบว่าปล่อยเฮ็ดหยัง
ไว้
มันนี่นี่ซื้อดอกเดียวมัดนี่เลยนี่มัดนี่
ผูกใส่หู
เออ
เออหูจักได้ไหมคือจังเคยเป็นลูกเสียอยู่ว่ามันติ
เอออยู่
ลูกเสียเขาไม่จับมือ
เอาดึงถ้าบุญลงไปจังหน่อยดิเออ
ดึงมาหาดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเชือกอยู่ จะหา
เฮ้ยที่มีทั่ว
หืม
ทั่วลงเลยไปดิ
ว่าลงทางไหนทางหากคนละ
เออทั่วลงแล้วไปดิ
รถทั่วร์
ฮะ
ทั่วลงเลยงานเขาเลย
บ่อยู่เด้อฮะ
นั่นดิ
กันบ่ว่าหมองเก่าอ่ะ
โอ้ยเสียเขานี่เป็นเขาลูกเสียเก่าเลยเฮ้ย
มารถทัวร์มาใส่กระดอกกระเดีย
เออทั่วลงเลย
มันบ่สูง
เขาประธานรุ่นกูเลยเฮ้ย
เกิดอิหยังขึ้นระวังพ่อหมอดเฮ็ด
แต่แต่หมองหันมันสิสูงนะ
เฮ้ย
มันบ่สูง
อันนี้ทั่วลงพ่อหมอดเลย
นั่นละ บ่แม่นนี่ไหม
ใส่พี่ใส่พี่มันจังสูง
เออนั่นละทั้งนั้นอยู่แล้ว
นั่นล่ะใส่หั่นล่ะ
บัดนี้กูจะมาเอาทั้งนี้ได้บัด
เขาประธานรุ่นบ่ได้ลูกเสียนี่
วันนี้มันต้องยึดหันน้อยวันเนี้ย
เขามีเงินมีอย่างเงินไปรอดเงี้ย
แม่นยึดยึดแล้วก็ตอกบัด
ก็ต้องไปหาสื่อนะมัดไว้ถัดตอก
เขาสอบผ่านประธานรุ่นย้อนหยังเอาที
มันไอ้มาบอกว่าต้องต้องซื้อหมุดมาหนึ่งไว้ถัดตอกยึด
สมอบก
โอ้ย นั่นไม้ไผ่นั่นไปตัดมาเพียงนั่นน่ะแม่เชี่ยวแข็งไปได้เลย
ไปเร็วคนเสียดายจังหน่อยเดี๋ยวเสือไปได้ไหม
นี่ยัง
อาบน้ำเขาจัง
นี่ยังนี่ยังเต็มนี่ยังเอาไปใส่นั่นกินปูกินนี่บ่โอเค ได้
แม่งขวนฟ้าหน้าดำ
กราบจะเล็กนอนเนี่ยเต็มเอ้ย
เอาสัตว์บุกเบิกเนาะ นี่เด้อรุ่นนี้บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่โคก
นี่บอกที่ว่าเวลาไอ้หมอสูตรเพิ่นว่าเอิ้นขวนเอิ้นขวนคนละขวน
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
อ๋อ คนละขวนอ๋อแต่ขวนเป็นได้ทั้งสองอย่างเลยนี่
มันบ่อยู่เด้เฮ้ยอี
ว้าว
นะ
ไอ้มอดวี
มันบ่แม่นแม่เฮ้ยเฮียเฮียเฮานี่
โอ้ยตอกปีแล้วที่บ้านลบ
มันมีที่ไปที่มาอยู่เออนั่น
โอ้ยแต่ย้อนมันภูเขา
มาได้วันนี้ก็สิกลางกินเขาวกับเพื่อนข่อยแล้ว
มันว่าแหลม
เป็นแม่เขาอาบอยู่บึ้มบึ้มอยู่บ่ล่ะ
ไปถามเมียเลยถามเมียเลยเมียก็ต้องไปเอาของ
โอ้ยอย่าส่งมาครับพี่เด้อ
น้ำอยู่ใส่เถ่าโอ้ยข้อยก็บ่รู้จักเด้อข้อยแต่ข้อยยังซื้อไว้
ทายเอาดาบไปหยุดเด้อทายเอารถ
ท้ายรถมันจังยอดวิวหลายบ่
ก็เห็นดากข่อยมาไงปานใดดิว่าก็ได้ดากเลยๆที่ไหน
อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
งานก็ต้องทำกินข้าวก็หิว
สำบายดีพี่น้อง
อ่าคือได้งามเลยแม่
ไว้ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่
โอ้เอาเราจะบินแล้วนะ
ปา.